อุ้ยห่อขาวห่อปลา สบายดี <laughs> หมายเลขสิบแปดอายุเปอร์เซ็นต์สิบแปดสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดที่เก่าทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี แฟนกลางทุกคนเนาะ มื้อนี้ DREAM กะสิพาทุกคน มากินผัดไทยเนาะซึ่งว่าอาหารกะ แล้วก็เราได้สูตรมาแต่ไทยเมื่อก่อนเราเห็นงานอยู่ร้านอาหารแต่ DREAM เคยไปรีวิวและซองเทือเนาะเขาไปเบิ่งย้อนคืนได้ในคลิปสองเนาะ อาหารขวดน้ำมีแหละอาหารไอ้เปาเนาะมื้อนี้เรามีเมนูใหม่เนาะพี่น้องนั่นก็คือผัดไทย ผัดไทย อาหารของอาหารไทยเลยพี่น้องเมื่อก่อนตอนอยู่ไทยน่ะ DREAM เคยกินผัดไทยประตูผีเคยกินดูอยู่เนาะอันผัดไทยเลยกับผัดไทยประตูผีก็เคยกินอยู่เจ้านายซื้อมาเนาะแล้วก็ให้กินคนละสูตรคนละสูตร ผัดไทยประตูผีขึ้นชื่อได้พี่น้อง <laughs> ขึ้นชื่อของไทยนะมีอยู่คลิป DREAM กินผัดไทยประตูผีถามไพ่บ่เสือก็ไปเบิ่งได้นะพี่น้องมื้อนี้สิมาเบิ่งมากินเนาะว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดพี่น้อง แต่แรกก็ซีมือแล้วนี่อยู่แล้วเพราะว่าเราเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเด้เราเฮ็ดพวกอันอาหารตามสั่งแน่ในห้างนะก็มีหลายอยู่เนาะบ่ได้ไปทายมื้อหน้าก่อนสิไปทายเนาะ <laughs> มื้อนี้น่ะซื้อแล้วมาส่งอยู่เฮือนนะพี่น้องซื้อมาแต่ก็เอาไว้อยู่เฮือนแน่นะพี่น้องอะไรซื้อมาแน่ซองกล่องไว้สิกินหมดหรือบ่เนาะ <laughs> กินบ่หมดกินหมดก็กินกล่องหนึงนะพี่น้อง พี่น้องมุมนี้บ่งามใหญ่หมองเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วตะเวนกำลังสิตกดิน นี่มีบอลใหญ่หมองพี่น้องบอลเดียวว่ะ ต้นนี้งามอยู่บ่ พี่น้องใหญ่หมองเห็นหูกับปูเลย จักแมนหรือบ่ว่าไปคือ น่ะ นี่เนาะเฮาก็สิมากินเนาะพี่น้อง หูกับปูกินแล้วจะคุดกับปูเนาะเอาให้มีเรื่องแก้วป้ามึงสุดสุดคุดกับปูพี่น้องบ่ได้ไปบ่ได้ไปดองก็ใส่สุดนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ดองก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะเพราะว่าหมู่รุ่นลาวคราวเดียวเขาก็แต่งไปหมดแล้ว ก็ยังเหลือแต่ดีมสองสิบแปดแล้วหมู่รุ่นเดียวก็ยังหลายคนอยู่เนาะ มี เอฟ ซี ถามว่าจักปีเนาะสิแต่งงาน บ่ฮู้นะพี่น้องใช้แน่นมาตอนไหนก็แต่งตอนนั้น กินก็ได้พี่น้องมาเด้อ โอ้ มีเรื่องถามสิไปดองพี่ใหญ่ เอ้ยเอาสิไปดองแล้วไปกินผัดไทย เออสิไปกินผัดไทยบ่ปานนะโอ้สิไปกินผัดไทย กินอยู่ข้างหน้าได้นะคะเนาะพี่น้องดี เอากระถือน้ำมากินตุ้งหนึ่งคลักแขนผัดไทย นี่เนาะพี่น้อง ถ้ากินบ่หมดก็สิ จงเมื่อให้เขาเจ้าอีกอยู่เฮือนเนาะอยู่เฮือนก็มีแล้ว เบิ่งสิให้เบิ่งนะพี่น้อง ผัดไทยเด้อ เราไปทำงานสิบสิบกว่าปีแล้วพี่น้องเราเฮ็ดงานอยู่ไทยนะเดี๋ยว อ่าอ่าโซ่นะ แจ้งอยู่บ่พี่น้อง อ่ะทางนี้ แต่เสียอยู่บอกกล้องหนึ่งให้พี่น้องถ้วยมาจักบาท หามเบิ่งตอนสะเลยเด้อไปสิถ้วยถือ จักบาทพี่น้องวะ ดิมว่าหาสิบบาทพี่น้อง <laughs> เออดีเป็นคนซื้อกับดิมว่าหาสิบบาทเนาะ หาสิบบาทพี่น้อง ผัดไทยกุ้งสดเดี๋ยวเบิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวมีกุ้งจักตัว หาสิบบาทนะ มีกุ้ง สามตัวพี่น้องเลย สอง แล้วก็จะก็ใส่ปลาหมึกแน่นอนเนาะ แล้วก็มีไข่ ความนุ่มนี่ก็ไม่ได้กินเนาะค่ะพี่น้อง เด้ในเครื่องอันกับแกมนะกับแกมนะ พักนะมีหัวปีแล้วพี่น้องเด้ มีหัวปีนั่น เดี๋ยวมีพริกป่นเนาะใส่พริกป่นลงไป บ่เผ็ดปานใดเนาะถ้าเป็นคนบ่มักเผ็ดปานใด เดี๋ยวก็มีหมักนาวนะ เดี๋ยวก็มีถั่วงอกถั่วงอก ถั่วงอกก็มีนะพี่น้อง หัวปีไว้กินแก้ม หัวปี นะ ผัดไทยผัดไทย กินก็ได้พี่น้องมานี่มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศได้มานี่ หลังจากที่ไปไปคุบเขียดแล้วนะ <laughs> หลังจากที่ไปคุบเขียดมาเมื่อนี้นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกะสิมากินผัดไทยเนาะบัดนี้เนาะ ความอ้านี่ก็ไม่ได้กิน มาเด้อพี่น้องดนแล้วไม่ได้กินนะตั้งแต่กินตั้งแต่ตอนอยู่ไทยเนาะ มันอยากติดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะโอ้ มันคือขึ้นมาเป็นก้อนไว้สิพี่น้อง อืม มองสิชิมเบิ่งว่าแซ่บอยู่บ่เนาะ ชิมมันก็ต้องชิมใส่ งอกของงอกนะคำแรกเลยพี่น้อง เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นำเด้อ ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะมากินน้ำกันเด้อจ้า อืม อืม มันก็ปี อืม กินกุ้งก็ ถ้าได้กุ้งสดพี่น้อง ใส่เนาะ กุ้ง ไข่ อืม มีเต้าหู้น้ำในพี่น้องจะพัดสัน แต่ก็ใส่น้ำข้ามเปียกเนาะ อืม แซ่บพี่น้อง แล้วหากระเฮ็ดแล้วหากระเฮ็ดมือแรกนะพี่น้องผัดไทย แต่ว่าไม่แต่อาหารพอ ตามสั่งไม่หมด ก๋วยเตี๋ยวขัวไก่ก็มีเนาะที่ DREAM ไปรีวิวเนี่ย แซ่บอยู่พี่น้องอ่ะ ผัดไทยประตูผี DREAM เคยกิน เออเคยถ่ายคลิปเลยพี่น้อง ไปเคยเห็นน่ะคลิปนั้นเขาไปเบิ่งเด็กอะไรเขียนคลิปพิมพ์เขาไปว่า DREAM สาวลาวกินผัดไทยประตูผี <laughs> มันก็สิขึ้นมาเนาะ ตะเวนก็สิตกอยู่เลยพี่น้อง อืม อืม มันก็ยังตามมาอยู่ พี่น้องหลังจากกินแล้วก็คุดกับปูได้ ไรกบไรกบสิแลนดีใจเมื่อเลย ว่าคือแห้งที่สุดคุดกับปูเลย แน่น สุดคุดกับปูคืออยู่แบบพี่น้อง โย่เหอะมันมีแนวเห็ด เมื่อวานนี้ก็คุดเขียดเลยนะเมื่อนี้ก็คุดกับปู โยเห็นพอดีค่ะ คุดเมื่อแล้วขนาดอะไร คือมีกุ้งพี่น้องเด้ เด้ คุดกับปูมีกุ้งโอ้ย แต่งตัวงามๆมาคุดกับปูได้กบไปอยู่สิแลน ฮะ อะไร คือไปลวงพวงเตียงว่ะ เลย ที่แบบสีว่าขั้นหน้าเขาเจ้า โอ้โห ตลกเลย เอากระปูเมื่อตอนแม่ก็เรียกตัว เนี่ย ถึงไหนพี่น้อง ถึงไหนอู้เป็นไงน่ะ ขึ้นมาซะดีๆ ตัวผูพี่น้อง <laughs> ตัวผูแห้งเลย ใส่นี่ไว้เออกระปูขึ้นมาเตียงว่ะ พี่น้อง เห็นหูกบเนี่ยแบบอันงานดอง เอ้าเฮาก็ต้องมี อันแบบว่าเอกลักษณ์นะพี่น้องไม่หญิงลาว <laughs> พี่น้อง พี่น้องว่า ดีบ่ได้เป็นบ้าเด้พี่น้องเด้อ สั่งบรรยากาศเด้ที่จริงนะอยากมาถ่ายรูปแม่ตะเวนตกดินเด้ไปลงเพจ ได้กบได้แม่เนาะถ้าได้กบนะแม่นดิวสี ดิวสีฟอนค่ะพี่น้องเบิ่งซ้ำหอ พลาแล้วแม่นอีหลี ฮะ เฮ้ย กบอีหลีจ้ะพี่น้อง นี่ขนาดจะจนเคิงนี่กบกบ ฮะ เดี๋ยวนะพี่น้อง เฮ้ยคือปิงหน่อยวะ เฮ้ย เฮ้ยกบพี่น้องกบ เฮ้ย กบนะพี่น้องเนี่ย อู้ เนี่ย โอ้ย กบลังเคียง แต่ตัวผูไว้ สองตัวละ ได้สองตัวกับพ่อแหละเมื่อไหร่แม่ก็พอพ่อผาพอก็แม่บุตรตัว แต่ทุกอย่างก่อนจ้ะ ที่ว่าจะได้มันหลักหอนแล้วจ้ะ พี่น้อง มื้อนี้เนาะเขาก็มากินผัดไทยเนาะ เพิ่นก็ได้สูตรมาจากไทยไปแล้วเพิ่นเปิดร้านเนาะแต่ว่าเคยไปรีวิวหาแล้วมื้อนี้ก็เลยซื้อมากินอยู่ ทงหน้าเนาะ นี่ก็เหลืออยู่กล่องหนึ่ง สิเอามื้อเฮือนเนาะพี่น้อง กิน สมพอแล้วดิมจังบ่อ้วนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากรรมพันธุ์น่ะมีแต่คนจอยเนาะแล้วก็เฮาก็กินแบบกระเพาะน้อยจัง <laughs> กินได้ได้ก็ซ้ำเก่าพี่น้องมี เอฟ ซี ถามว่าน้ำหนักดิมเท่าไหร่สี่สิบห้า สี่สิบหกเคยอ้วนอยู่เทื่อหนึ่งห้าสิบสองโลอาหารมากับบ่อ้วนเลย <laughs> พอกันไหมคลิปหน้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ได้กับผู้ซ่องโตมาฝากพ่อกับแม่เนาะเจียชนะเจ็บคอพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดี บ๊ายบาย พี่น้องก็เป็นตกดินละ บ๊ายบายเด้อ